สวัสดีครับ ผมเสืออยุธยาบีบีกันนะครับ เดี๋ยวมารีวิวตัว Army อาร์ สามสิบเอ็ด นะครับ มีสองสี อันนี้เป็นสีบอลนะ ไม่ใช่สีเงินเงา ประมาณนี้ เหมือนสีออกด้านๆหน่อย ประกับไม้แท้นะครับ แล้วก็สีดำมีสองสี อันตัวนี้ผมขายมาหลายปีแล้ว เคยทำคลิปเมื่อสี่ปีที่แล้ว เดี๋ยวมาทำอีกรอบ ไขตัวนี้ไขดีมาก นี่เป็นดำ สีดำด้านนะ ประกับไม้แท้ เป็นเหมือนปืนจริงนะครับ ไม่แตะหลังอ่อนยิงไม่ออกเนี่ย แล้วก็ safe อยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมสอนวิธีเล่นสำหรับคนมือใหม่ วิธีเล่นก็หยิบแม็ก ถอดแม็กออกจากปืน เฮ้ย ผิดผิดผิด อันนี้ก่อน เติมแก๊สก่อน ก็ใช้แก๊สนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่รวมพร้อมเล่นนะครับ มีลูกแถมให้พันหนึ่งหนึ่งพันลูก แล้วก็แก๊ส ก็คือสีดำประมาณสองพันสี่ห้าสิบ สีบอลสองพันห้าห้าสิบ โอเค ก็วิธีเล่น คว่ำหัวลงเติมแก๊สให้ของเหลวไหลลงเข้าแม็กนะครับ นับในใจสิบวิ เติมเบาๆนะลูกค้า อย่ากดมาก เดี๋ยววาล์วมันจะหัก แล้วเวลายกออกก็ยกออกเบาๆ เดี๋ยวยางมันหลุดออกมา แล้วก็มีโหลด โหลดไม่รวมชุดนะลูกค้า ถ้าเอาด้วยก็เพิ่มหนึ่งร้อย loader มันจะปั๊มเข้าง่ายไง ดีกว่าลูกมันหยิบใส่ทีละนัด มันเสียเวลา มันจะนาน อัดแก๊สใส่ลูก เอาแม็กเข้าปืน ขึ้นลำหนึ่งครั้ง เดี๋ยวผมยิงให้ดู ยิงลงนาแล้วกัน ลูกหมดสไลด์ค้าง ไม่แตะ นี่นะ ไม่แตะหลังออดตรงนี้ ยิงไม่ออก safe อยู่ตรงนี้นะครับ safe ขึ้น ประมาณนี้ วิธีเล่นง่ายๆ โอเค สองพันสี่ห้าสิบนะครับ บวกส่งห้าสิบเป็นสองพันห้า ก็สีเทา มีสองสี อาร์ สามหนึ่ง นะ ค่าย Army สนใจตัวไหนก็แคปมาให้ผมดู หรือสอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวผมให้ ไอ ดี ไลน์ หลังจบคลิป ก็เล่นเสร็จวิธีดูแลรักษาปืน ซิลิโคนมีมีหน้าที่ทำอะไรทำให้ลูกยางของแม็กปืนคงสภาพนะครับ เป็นพวกซีลไม่ให้ลมออกนะครับ พวกแก๊สออกอะไรเงี้ย ถ้ามันเสื่อมเงี้ย มันจะรั่ว ก็เป็นดูแลอย่าให้ยางเสื่อมก็คือตัวนี้ หล่อลื่นด้วย ก็ฉีดที่แม็ก ฉีดสามจุดที่แม็ก หนึ่งจุด วาล์วเติม วาล์วที่สอง แล้วก็ยางปากแม็กนี่สามจุด ก็คือดูแลให้ยางคงสภาพ ที่ตัวปืนก็ฉีดสามจุดเหมือนกัน ขึ้นลำไว้ก่อน ฉีดท้ายปืน ฉีดยางฮอป แล้วก็ฉีดที่สูบ แค่นี้เอง วิธีดูรักษา หรือฉีดพวกตามร่องให้ลื่นๆก็ได้ รางสไลด์เงี้ย โอเค ก็วิธีเล่น วิธีดูแลรักษาแค่นี้ครับ บีบีกัน เล่นง่าย เออ ลืมบอกราคา ถ้าเอา อันนี้ไม่อยู่ในรวมชุดนะ ถ้าเอาด้วยก็เพิ่มสองร้อยนะครับ ซิลิโคน ใช้พวกโซแนกไม่ได้ลูกค้า มันมันกัดสนิมกัดยางหมด ต้องซิลิโคนเฉพาะ หรือมีหน้าที่ดูแลลูกยางแค่นั้นพอ ก็สนใจ ไอ ดี ไลน์ ผม หรือพิมพ์ที่ Facebook ก็ได้ มีเพจอยู่ นี่อย่าลืม อย่าลืมแอด ผมลืมแอด แป๊บนึง แอด กงสี บีบีกันช็อป ประมาณนี้ ค้นหา ไอ ดี ก็จะเจอผม นี่ ประมาณนี้ ดูปืนหน้าโน้ต ก็ทักแชทมาคุยได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็รีวิวแต่ตัว อาร์ สามหนึ่ง แล้วกัน โอเค ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ ขอบคุณมากครับผม